กลับมารับชมไทยบันเทิงครับไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปเปิดเอกสารสละสิทธิ์โอเชียนเกตอาจไม่ต้องรับผิดชอบความเสียหายไททัน โศกนาฏกรรมช็อกโลกเรือดำน้ำไททันเจอแรงดันน้ำใต้ทะเลจนเกิดการระเบิดสู่ภายในอย่างรุนแรงทำให้ 5 คนบนเรือเสียชีวิตแทบทันทีต่อมามีการเปิดเผยว่าทุกคนต้องเซ็นเอกสารยอมสละความรับผิดที่อาจทำให้บริษัทเจ้าของเรือแทบไม่ต้องชดใช้อะไรเลย ทางการแคนาดาเปิดสอบสวนรายละเอียดต่างๆเพื่อหาสาเหตุการระเบิดและข้อผิดพลาดต่างๆตั้งแต่เรือแม่โพล่าพรินซ์ของโอเชียนเกตรอนานถึง 8 ชั่วโมงจึงจะแจ้งหน่วยยามฝั่งให้ดำเนินการค้นหาและหากแจ้งเร็วกว่านี้จะลดความสูญเสียใดๆได้หรือไม่ตลอดจนสืบสวนเสียงสนทนากับเรือแม่ก่อนเรือไททันจะขาดสัญญาณติดต่อผู้เชี่ยวชาญมองว่าการฟ้องร้องของญาติที่อาจเกิดขึ้นอาจไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากความท้าทายในการจัดตั้งเขตอำนาจศาลเพราะการระเบิดเกิดขึ้นใต้น้ำบริเวณดินแดนที่ไม่มีมนุษย์ควบคุม ก่อนที่จะร่วมการเดินทางสำรวจซากเรือไททานิกที่จมอยู่ใต้ท้องทะเลในมหาสมุทรแอตแลนติกนอกชายฝั่งสหรัฐและแคนาดาเหล่าผู้โดยสารยานดำน้ำไททันที่ในขณะนี้เสียชีวิตหมดทุกคนรวมไปถึงนายสต็อกตันรัช CEO ของโอเชียนเกตได้ขอให้เซ็นเอกสารหลายฉบับหนึ่งในนั้นก็คือเอกสารสละความรับผิดชอบซึ่งระบุว่าพวกเขาสละสิทธิ์ในการเรียกร้องความรับผิดชอบต่อความเสียหายใดๆรวมไปถึงกรณีการเสียชีวิตที่จะเกิดขึ้นจากการเดินทางในครั้งนี้สำนักข่าว AP รายงานว่าจากการตรวจสอบเอกสารสละความรับผิดชอบของบริษัทโอเชียนเกตพบว่ามีเนื้อหาที่ระบุชัดเจนว่าผู้โดยสารยานดำน้ำไททันอาจได้รับบาดเจ็บทางร่างกายความพิการการบาดเจ็บทางอารมณ์และอาจเสียชีวิตขณะอยู่บนเรือไททันซึ่งผู้โดยสารขอสละสิทธิ์ในการฟ้องร้องจากกรณีการบาดเจ็บหรือทรัพย์สินเสียหายหรือความสูญเสียต่างๆที่พวกเขาได้รับจากการเดินทางในครั้งนี้เนื้อหาของเอกสารฉบับนี้ยังระบุชัดเจนว่ายานดำน้ำนี้เป็นการทดลองและสร้างขึ้นจากวัสดุที่ไม่ได้ใช้กันอย่างแพร่หลายในการทำยานดำน้ำที่มีคนโดยสารลงไปด้วยเอกสารสละสิทธิ์ความรับผิดชอบอาจมีความสำคัญอย่างมากหากญาติผู้เสียชีวิตในเรือดำน้ำไททันฟ้องร้องทางกฎหมายแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายบอกว่าการสืบสวนรายละเอียดการเกิดโศกนาฏกรรมก็จะมีผลต่อคดีรวมไปถึงรายละเอียดสาเหตุที่เรือดำน้ำระเบิดเอกสารสละความรับผิดชอบคืออะไร เอกสารสละความรับผิดชอบบางครั้งเรียกว่าหนังสือยินยอม การยกเว้นเรียกร้องความรับผิดชอบ เป็นเอกสารที่มีการเซ็นทั่วไปก่อนที่จะทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงอาทิ การกระโดดร่ม หรือการดำน้ำลึก การลงนามในเอกสารฉบับนี้แสดงว่าผู้โดยสารหรือผู้ร่วมกิจกรรม ยอมรับความเสี่ยงและอันตรายที่อาจเกิดขึ้นระหว่างเข้าร่วมกิจกรรม และหากพวกเขาได้รับบาดเจ็บ ก็จะไม่เรียกร้องความรับผิดชอบจากเจ้าของบริษัท แมทธิว ชาฟเฟอร์ ทนายความด้านการพิจารณาคดีของสำนักงานกฎหมายการบาดเจ็บส่วนบุคคลทางทะเล กล่าวว่าแบบฟอร์มนี้เป็นเรื่องปกติทั่วไป ก่อนที่จะทำกิจกรรมสันทนาการที่เป็นอันตรายอย่างมาก โดยเนื้อหาของเอกสารจะครอบคลุมถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นทั้งหมด และจะต้องใช้ภาษาเรียบง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อย่างเช่น คุณอาจเสียชีวิตได้ คุณอาจจะบาดเจ็บ คุณอาจพิการ และคุณจะไม่ได้รับการชดเชยใดๆ คุณกำลังปลดเปลื้องทางบริษัทจากความรับผิดใดๆ สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ อันเป็นผลมาจากการที่คุณมีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ ศาลพิจารณาเอกสารสละความรับผิดชอบหรือไม่ ที่จริงแล้วความถูกต้องตามกฎหมายของเอกสารเหล่านี้จะขึ้นอยู่กับว่าลงนามที่รัฐไหน ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายบอกว่าศาลในบางรัฐให้การรับรอง และในบางรัฐกลับไม่รับรอง อย่างเอกสารสละสิทธิความรับผิดชอบจะได้รับการรับรองในกรณีที่เกี่ยวข้องกับนักดำน้ำในรัฐฟลอริดา และเกี่ยวกับกรณีการเล่นสกีในรัฐโคโลราโด อย่างไรก็ตามศาลจะพิจารณาเนื้อหาของเอกสารนี้ร่วมกับปัจจัยอื่นๆ รวมถึงว่าบุคคลที่ลงนามนั้นมีความเข้าใจในแบบฟอร์ม และความเสี่ยงที่พวกเขาได้รับจริงๆหรือไม่ ตลอดจนระดับความเสี่ยงอันตรายของกิจกรรมว่ามีมากน้อยแค่ไหน ผู้เชี่ยวชาญมองว่าศาลจะพิจารณาด้วยว่าเจ้าของบริษัทหรือผู้จัดกิจกรรมเสี่ยงอันตรายได้มีการปิดบังข้อมูลของผู้โดยสารผู้ร่วมเดินทาง โดยเป็นการเจตนาปกปิดถึงอันตรายที่แท้จริงที่น่าจะเป็นหรือไม่ อีกคำถามหนึ่งคือมีความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง หรือสามารถหยุดยั้งการเกิดเหตุความเสียหายได้หรือไม่ โดยผู้เชี่ยวชาญมองว่ากรณีโศกนาฏกรรมเรือไททันของบริษัทโอเชียนเกตถึงผู้โดยสารจะมีการลงนามในเอกสารสละสิทธิความรับผิดชอบ หรือไม่ก็ตาม ครอบครัวของผู้เสียชีวิตบนเรือดำน้ำก็สามารถยื่นฟ้องร้องได้ ไม่เพียงแต่ฟ้องโอเชียนเกตซึ่งเป็นผู้ควบคุมเรือไททันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผู้ผลิตเรือและบริษัทต่างๆที่จัดหาชิ้นส่วนสำหรับยานดำน้ำลำนี้ด้วย ซึ่งเขามองว่าการสละสิทธิความรับผิดชอบจะเป็นปัจจัยสำคัญที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติครั้งนี้อย่างแน่นอน และขึ้นอยู่กับศาลและข้อเท็จจริงที่ออกมา ญาติผู้โดยสารไททันจะฟ้องร้องได้หรือไม่ ในกรณีของยานดำน้ำไททันปัจจัยที่ซับซ้อนคือโศกนาฏกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นในบริเวณน่านน้ำสากลตามเอกสารการสละสิทธิ์ของโอเชียนเกตระบุว่าข้อพิพาทใดๆจะถูกพิจารณาภายใต้กฎหมายของบาฮามาสซึ่งบริษัทโอเชียนเกตเอ็กซ์เพดิชั่นทำการจดทะเบียนนายเคนเนธ อับราฮัมศาสตราจารย์ด้านกฎหมายแห่งคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียกล่าวว่าเนื้อหาของเอกสารสละสิทธิ์ระบุว่าหากกฎหมายของบาฮามาสไม่เอื้ออำนวยต่อครอบครัวก็เป็นที่คาดการณ์ว่าญาติของผู้เสียชีวิตอาจจะฟ้องคดีในสหรัฐหรือประเทศบ้านเกิดของพวกเขาขณะที่การรับทราบเงื่อนไขการสละสิทธิ์ความรับผิดชอบนั้นเป็นโมฆะในสหรัฐซึ่งนี่อาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของข้อโต้แย้งทางกฎหมายขณะที่นายสตีฟ ฟลินอดีตเจ้าหน้าที่หน่วยยามฝั่งและผู้อำนวยการ Global Resilience Institute ของมหาวิทยาลัยนอร์ทอีสเทิร์นกล่าวว่าการฟ้องร้องที่อาจเกิดขึ้นอาจไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากความท้าทายในการจัดตั้งเขตอำนาจศาลเพราะการระเบิดเกิดขึ้นในดินแดนที่ไม่มีมนุษย์ควบคุม อย่างไรก็ตามการเสียชีวิตของทั้ง 5 คนในยานดำน้ำไททันได้ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับความปลอดภัยในการโดยสารยานดำน้ำลึกโดยนายบ๊อบบัลลาร์ดนักสมุทรศาสตร์ที่ร่วมทีมค้นพบซากเรือไททานิกกล่าวว่ายานดำน้ำไททันไม่ได้ผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียดเพียงพอก่อนลงดำน้ำลึกและยังกล่าวโทษบริษัทโอเชียนเกตที่ละเลยเรื่องความปลอดภัยซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด เช่นเดียวกับเจมส์คาเมรอนผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังเรื่องไททานิกที่ออกมากล่าวโทษบริษัทโอเชียนเกตที่ไม่ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยทำให้ผู้โดยสารคนอื่นๆต้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายเห็นตรงกันว่าเป็นการยากที่จะคาดการณ์ถึงการเปลี่ยนแปลงใดๆเนื่องจากยานดำน้ำไททันและเรือดำน้ำลำอื่นๆปฏิบัติการในทะเลหลวงซึ่งไม่มีข้อบังคับและไม่มีรัฐบาลควบคุมน่านน้ำสากลขณะที่จนถึงตอนนี้บริษัทโอเชียนเกตผู้ให้บริการยานดำน้ำไททันยังไม่ได้ตอบคำถามว่าเพราะเหตุใดจึงเพิกเฉยในการนำยานเข้ารับการรับรองจากหน่วยงานตรวจสอบความปลอดภัยก่อนเกิดโศกนาฏกรรมที่ฆ่า5ชีวิตบนยานในครั้งนี้นี่คือเรื่องราวการติดตามความคืบหน้าของโศกนาฏกรรมเรือดำน้ำไททันครับขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ thairath.co.th ครับ